สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมานำเสนอบทที่ 2 การควบคุมภายในค่ะ ขอบเขตวิชา การควบคุมภายใน การประเมินผลระบบการควบคุมภายใน การจัดทำรายงานการควบคุมภายในค่ะ ความหมายการควบคุมการผลิต การควบคุมการผลิต กระบวนการควบคุม กำกับดูแลการปฏิบัติการผลิตให้เป็นไปตามแผนการและกำหนดการผลิตเป็นกิจกรรมที่สามารถกำกับดูแลได้ตั้งแต่ระบบปัจจัยป้อนเข้ามาและสู่กระบวนการผลิตค่ะ ความสำคัญของการควบคุม การควบคุมเป็นการตรวจสอบการปฏิบัติงานและการแก้ไขเพื่อให้งานเป็นไปตามที่ต้องการ หน้าที่ของการควบคุมจึงเป็นกระบวนการที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องที่ใช้เป็นตัววัดว่าองค์การได้ดำเนินการถึงเป้าหมายหรือยัง และสามารถช่วยให้ผู้บริหารทราบถึงวิธีการที่จะปรับปรุงแผน และยังช่วยให้องค์การมีความพร้อมในภาวะที่เงื่อนไขเปลี่ยนแปลงไปส่งผลที่สถานภาพทางด้านการแข่งขันทางธุรกิจขององค์การค่ะ
ที่เอาวางไว้ไหน
วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาแนวความคิดหลักการบริหาร การวางแผน และการติดต่อประสานงานทางตะวันตกและตะวันออก เพื่อศึกษาการดำเนินชีวิตหลักธรรมในการวางแผน และการติดต่อประสานงานเชิงพุทธ เพื่อศึกษาเป้าหมายและวัตถุประสงค์ค่ะ
ความ
ความสำคัญของการวางแผน 1 ช่วยในการกำหนดแนวทางทิศทางการทำงาน 2 ช่วยในการตัดสินใจ 3 ช่วยให้รู้โอกาสอุปสรรค 4 ช่วยในการควบคุมการทำงาน 5 เป็นหน้าที่ของการจัดการ วัตถุประสงค์ของการวางแผน 1 ช่วยกำหนดทิศทาง 2 ช่วยลดความไม่แน่นอน 3 ช่วยลดความสิ้นเปลืองของทรัพยากร 4 ช่วยในการควบคุมค่ะ การกำหนดทิศทางขององค์การ ลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลง ลดความสูญเสียและความซับซ้อน และการกำหนดมาตรฐานสำหรับการประเมินค่ะ ระดับที่ 1 สินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพนั้นจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด ระดับที่ 2 ระดับที่ลูกค้าต้องใช้ประโยชน์ได้จากสินค้าหรือบริการนั้น ระดับที่ 3 สินค้าหรือบริการนั้นต้องมีต้นทุนการผลิตที่เหมาะสม ระดับที่ 4 สินค้าและบริการทั้งหลายควรจะตอบสนองความต้องการแฝงของลูกค้า
ก็ไม่มีแบบอะไร
อันนี้จะเป็นบทที่ 4 การวางแผนการผลิตรวม
อืม
อันนี้จะเป็นของเพื่อนค่ะ ห้องเพื่อน
อันนี้ติดขนาดเพื่อนกันค่ะ จะมา
อันนี้แบบทดสอบบทที่ 2 ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เธอกดอันกลมๆเทิงหัวดูก่อนเด้อ
อันใดน้อบัดนี้
อืม
ฉันกดอันนี้ล่ะ
เออกดนี่นะ